สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ที่กำลังรับชมการไลฟ์สดค่ะจาก Facebook ของจักรพัฒน์สัญจร วันนี้นะคะก็เป็นการสวดมนต์ตั้งกองบุญรอบพิเศษนะคะ หลวงพี่ธาดาก็นำมาที่คำชะโนดนะคะ
ฝากกระแสด้วยกัน แต่ยังไม่เคยมานู่นถ่ายออกมาแล้ว เราเพิ่งมา
ตรงนี้ ทั้งของหลวงพี่ธาดานะคะ แล้วก็คณะของหลวงพี่ไผ่ด้วยนะคะ มาร่วมกันสวดมนต์ด้วยกัน
เมานะ ทุกไผ่อะ
ทำไมรีบกันมาคิดออกมานะคะ
โอ้โห วนสามรอบแล้ว ไปวนสามรอบ
เขาวนแล้วให้อยู่แล้ว ไม่ได้วนแล้วออก
นี่ก็เป็นคณะของตุ๊ไผ่นะคะ ที่มาถึงก่อนเรา แล้วเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งค่ะ เราก็จะเข้าไปสวดมนต์กันนะคะ เสียงเป็นยังไงบ้างคะ เสียงและสัญญาณเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ได้หลายภาพนะ
คณะตุ๊ไผ่ออกมาแล้วนะคะ
เอาไปจับไปหมดแล้ว
ไปแมมมอสเดี๋ยวนี้นะ
ยังไม่รู้เลยเดี๋ยวต้อง
ไลน์หาพี่กันไม่ตอบ
เดี๋ยวยังไม่รู้ตรงไหน
อืม
ต้องไปสวดข้างนอก
แป๊บนึง
ก็ไม่แน่ใจว่าข้างในจะมีที่ให้เราสวดมนต์หรือเปล่านะคะ ถ้ามีก็จะนั่งสวดแต่ถ้าหากว่าไม่มีก็
เดินสวด 3 รอบ
เดินสวดไปเรื่อยๆ3 รอบนะคะ เปิดเพลงเพราะๆให้ฟัง
ไปสวด
ฮะ
<laughs>
ไหนอะ
ปู่กับย่า ปู่กับย่าตรงนั้น
อ๋อ
นั่นแหละ ตรงนั้นนะคะเมื่อก่อนเขาจะให้ขึ้นไป
อ๋อตรงนี้เมื่อก่อนเขาจะให้ขึ้นไปสักการะบูชาปู่กับย่าทางด้านบนนะคะ
ใช่ แต่ตอนนี้เขาไม่ให้ขึ้นแล้ว ไม่
เพื่อให้เขาได้อนุโมทนาบุญซึ่งเขาได้รับกระแสบุญจากหลวงปู่จากพวกข้าพเจ้า
แส กับ
ขอให้กระแสบุญที่แผ่ไปให้เป็นการถวายบุญ ถวายให้พระพ่อปู่ศรีปทุมแม่ย่าศรีปทุม
นะครับจะขอแนะนำท่านเลยนะครับท่านใดนะครับที่ถือพานบายศรีหรือองค์นะครับหันหน้าเข้าหาตัวเรานะครับพานบายศรีหรือองค์หันหน้าเข้าหาตัวเอง ดอกไม้พวงมาลัยมาภูบุหรี่นะครับถ้าอยู่ในถุงพลาสติกที่ท่านเอาออกแล้วแต่เป็นรูไม่เอาออกก็จะให้เป็นรูนะครับ
เป็นบริเวณของพ่อปู่แม่ย่าที่เมื่อก่อนเขาจะให้ขึ้นไปกราบสักการะบูชานะคะแต่ว่าตอนนี้เขาไม่ได้ให้ขึ้นแล้วนะเขาก็จะให้เรามา
ที่เหน็บไว้กับองค์เราไม่ต้องเอาออกนะครับพอหยิบดอกไม้มันขึ้นมาแทนก็ได้ขอให้เป็นรู
สวดมนต์แล้วก็ถวายพานบูชานะคะ
พอเป็นเอาออกแค่นั้นก็พอนะครับ จุดนี้นะครับคือจุดขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนา
ที่บริเวณด้านหน้านะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะตามหลวงพี่ธาดาแล้วก็สวดมนต์
ขอหน้าที่การงานขอบุญขอได้บุญนะครับท่านขอว่าที่นี่จะส่งโชคส่งลาภให้กับตัวเองนะครับท่านก็เปิดทางที่นี่
ระหว่างที่เดินเราก็จะสวดมนต์ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาอธิษฐานกันที่บริเวณหน้าพ่อปู่แม่ย่านะคะ
อยากจะทำบุญกับองค์ปู่องค์ย่าของเราท่านมีปัจจัยเอาปัจจัยของท่านเหน็บที่พานบายศรีตัวเอง ท่านมีหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยมาท่านก็เอาปัจจัยของท่านแลกกับหมากพลูบุหรี่พวงมาลัยของท่านนั้นส่วนท่านก็จะได้ขอพรองค์ปู่องค์ย่านะครับ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ไม่เดินนี่ย้อนนี่ไม่ได้เดินข้าม ไม่เดิน
อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสั งโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิตานังวา อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา อาทิ นันทัง เทวาลี เท รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตนญาณ มณีนพ รัตสีสาสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิอานังวารังกันตัง สีวาริมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิกาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาทิอานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถรัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิกาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์สีสา สาสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชาสังฆ บูชา
นี่จะเป็นส่วนของบริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ก็จะไม่ให้โยนเหรียญนะ ถ้าใครที่มาก็อย่าโยนเหรียญลงไปนะจ๊ะ ถ้าจะให้เป็นประโยชน์ก็คือไปหยอดตู้ค่ะ ไม่ต้องโยนเหรียญเข้าไปนะ
ทุระโต อาหังวันทามิกา
นี่เขาจะทำแบบนี้แทน
อาหังวัน
เขาจะมาตั้งเหรียญกันแทน เขาจะไม่โยนเข้าไปในบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
สังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตร รัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา
บัว มาเทียแรก
สังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมมบูชา สังฆ บูชา อาทิตานังวารังวันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง
หลวงพี่มาตั้งเหรียญนะคะ อธิษฐานร่วมกันมาเลยนะจ๊ะ เราทำของเขาล้ม
อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุ
ล้างมือ เขาให้ทำอะไร
ธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชาธัมม
นู่นเดี๋ยววนไป
บูชา อาทิตานังวารังกันตัง สีวาลีจมหาเถ รัง อาหังวันทามิทุระโต อาหังวันทามิชาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ นะโมพุทธายะ พระพุทธ ไตรรัตน ญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสะสุธัมมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธ บูชา
โอ้นี่ต้นชะโนดนะคะต้นเก่า ไม่ใช่ต้นตาลนะนี่ จริงๆข้างล่างนี่เมื่อก่อนนี้จะไม่ได้มีไม้แบบนี้นะคะ จะเป็น รากไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงแผ่เมตตาให้กับลูกกับหลานที่ได้มาขอพรในวันนี้ ขอให้ได้เป็นผลสำเร็จทุกท่านทุกคนด้วย
ต้นชะโนดทั้งนั้นเลยนะคะ
กรา
เป็นป่าชะโนดนะคะเขาก็เลยเรียกกันว่าคำชะโนด
ท่านใดอธิษฐานเสร็จแล้วก็มาถวายบนโต๊ะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกไม้พวงมาลัยหมากพลูบุหรี่นะครับให้ท่านมาได้เลยนะครับเสร็จจากจุดนี้ก็ให้ท่านเดินเข้าสู่ที่ของต้นมะเดื่อยักษ์นะครับเดินเข้าข้างในนะครับต้นมะเดื่อยักษ์เสร็จจากต้นมะเดื่อยักษ์แล้วให้ท่านเดินอ้อมไปที่บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งเป็นทางขึ้นลงขององค์ปู่องค์ย่าของเรานะครับเชิญเลยนะครับ หากอยากจะทำบุญก็ปัจจัยหยอดตู้ได้เลยนะครับทั้งสองข้างเลยนะครับ
น้อมไปที่หลวงปู่ดู ไปตามกำลังจักรพรรดิตั้งแต่อดีตปัจจุบันและอนาคต ไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างขึ้นและอธิษฐานไว้ แผ่ไปทั้งสามโลกธาตุ โลกโอปาติกะมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายที่ยังเวียนว่ายตายเกิดทั้งสามแดนโลกธาตุ สิ่งที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับเราทั้งหมด แผ่ให้ผู้มีพระคุณกับกองทุนพรหมบรรโจทางเมืองน่านและสาขา ผู้ที่อธิษฐานให้ช่วยเหลือผู้ที่เจ็บป่วยผู้ที่ตายไปอธิษฐานอะไรไว้ น้อมไปในสิ่งที่อธิษฐานนั้นขอวิมานปรับภูมิทั้งหลายส่งวิญญาณ สัพเพ พุทธา
สัพเพ ธัมมา สัพเพ สังฆา Paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā, sabbe dhammā, sabbe saṅghā, balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Buddhaṃ adhiṭṭhāmi, dhammaṃ adhiṭṭhāmi,
เดินเข้ามาเลยนะครับ ถ่ายรูปเลยนะครับ เพื่อจะได้เป็นหลักฐานนะครับ เดินเข้ามาข้างในเลยนะครับ เดินเข้ามาข้างในเลยนะครับ มองลงที่พื้นจะมีจุดนะครับ จุดสีเขียวอยู่นะครับ เข้ามาแล้วก็ถ่ายรูปรอสักครู่นะครับ
กับทุกๆ ท่านนะคะ วันนี้ที่
ผมจะได้พานำกล่าวนะครับ
ร่วมกันสวดมนต์แล้วก็แผ่เมตตานะคะ พากระแสตั้งกองบุญ ที่คำชะโนดแห่งนี้นะคะ ก็
ร้อย
เรียบร้อยค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ
เดินเข้าเลยนะครับ เดินเข้าเลย มองลงที่พื้นได้เลยนะครับ จุดสีเขียวนะครับ ให้ท่านยืนได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเดินออก แล้วก็เดินออก
ใครๆ ก็ได้ ใครก็ได้
ยืนได้ที่แล้วนะครับ ผมจะขอแนะนำท่านเลย ท่านใดเขียนพานบายศรีหรือองค์นะครับ หันหน้าเข้าหาตัวเรานะครับ พานบายศรีหรือองค์หันหน้าเข้าหาตัวเอง เราไม่พวงมาลัยมา
เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาออกนะ เจาะเป็นรู
ใครที่มาไม่ทันนะ
ไม่เอาออกก็เจาะให้เป็นรูนะครับ
เดี๋ยวก็
ที่เหน็บไว้กับองค์นะครับเราไม่ต้องเอาออกนะครับ
มาฝากกระแสย้อนหลังกันได้เลยนะคะ
เอาเรื่องมนต์ดอกไม้เราที่ดอกไม่ได้ขอให้เป็นรูพอมีเป็นนายออกแค่นั้นก็พอนะครับ
ที่พ่อปู่แม่ย่าที่คำชะโนดแห่งนี้นะคะ อันนี้ต้นที่ท่านเห็นอยู่ใหญ่ๆนี่นะ
จุดนี้นะครับคือจุดขอพรนะครับขอโชคขอลาภขอวาสนา
ไม่ใช่ต้นตาลนะคล้ายๆต้นตาลเลยแต่ว่าเขาคือต้นชะโนดนะคะ
ขอหน้าที่การงานขอบนขอแก้บนนะครับก็ขอได้ที่นี่
ใครที่มาก็เห็นบอกว่า
จะส่งโชคส่งลาภให้กับตัวเอง
ได้โชคกลับไปกันหลายท่านเลยนะคะดังนั้นใครที่
นะครับก็ได้ที่นี่
อยากจะมีโชคนะคะมีความคล่องตัวแล้วก็ไม่ได้มาเนาะเดี๋ยวก็ไปสวดมนต์ย้อนหลังลองเปิดไลฟ์สดย้อนหลังดูได้นะคะเพราะหลวงตาบอกว่าเราสามารถที่จะสวดมนต์แล้วก็ย้อนฝากกระแสย้อนหลังได้นะคะเหมือนที่ทุกท่านได้มาเองที่นี่ได้มาอธิษฐานเองนะคะ เวลาสวดหลวงตาก็จะบอกว่าให้เราตั้งจิตดีๆนึกถึงหลวงปู่ดีๆ หลวงพี่เคยมาไหมคะ
มาอยู่ตอนก่อนบวชนานแล้ว โห10 ปีได้
โห10 ปีเปลี่ยนแปลงไปเยอะไหมคะจาก10 ปีมาถึงวันนี้
ปีเปลี่ยนแปลงไปหลายด้ามอยู่
หลายด้ามเลย <laughs> หลายด้าม
เปลี่ยนไปเยอะอยู่ข้างหน้าเมื่อก่อนไม่มีเป็นลานโล่งๆก็ทางเดินที่เราเดินเมื่อกี้ก็ไม่มี
ทางไม้เหรอคะ
ทางไม้ที่เดินวนรอบ มันก็ดี
แล้วเมื่อก่อนเดินยังไงกันคะ
เมื่อก่อนไม่มีก็เป็น มันไปสุดแค่ตรงต้นมะเดื่อนั่นแล้วก็ต้องเดินวนกลับ
อ๋อ
ไม่ได้มีต่อไปทางป่าข้างใน ไม่มีอะไรมาสวดแผ่ให้เขา ตอนบวชยังไม่เคยมา สร้างมิตรไว้ก่อนหาพวกไว้ก่อน <laughs> ท่านมาช่วยเหลือเราได้ มีคนอยู่หรือเปล่า
มีคนอยู่กับเรา139 คนค่ะ
โอ้โหดีแล้วเผื่อ ใครสวดไปด้วยกันเผลอๆก็อาจจะสัมผัสได้ ก็ขอเอา
139ค่ะเมื่อกี้นี้
ขอ
ตัวเลข <laughs> คนที่อยู่กับเรา
ใครมีก็ได้ แต่สำคัญคือเรามาให้เขาก่อน ไปไหนเราก็ต้องให้หลวงปู่เอ้ยหลวงปู่หลวงตาบอก เมื่อก่อนเราอาจจะไปแล้วขออย่างเดียว เดี๋ยวนี้เราไปไหนเราก็ต้องให้บุญ ให้แสงสว่างให้ความ สบายใจ ให้ไปก่อนให้อะไรเดี๋ยวก็ได้กลับมา อากาศดีเลยวันนี้ แดดร่มลมตก ฝนน่าจะเพิ่งตกไป
ดีค่ะ
ก่อนเรามา ผมมาเช้าเหนื่อยเช้าเดินขึ้นนั้นนะ
เมื่อเช้าไปไหนมาคะ
พระธาตุภูเพก
ภูเพชร
โอ้โห500 กว่าก้าวชันมาก แต่ว่าข้างบนนี่โอ้โหพลังงานดี ใครยังไม่เคยไปก็ ลองดูถ้ามีโอกาสมา สกลนคร ถึงทางออกแล้ว ก็โมทนาสาธุกับทุกคน โชคดีทุกคน เฮงๆ
สาธุ ค่ะ โมทนาสาธุบุญกับทุกๆ ท่านนะคะ ก็ถ้าใครที่มาไม่ทันอย่าลืมนะ ย้อนไปดูไลฟ์สดนะคะ ฝากกระแสและตั้งกองบุญอีกครั้งหนึ่งได้เลยนะคะ สำหรับตอนนี้เดี๋ยวขอปิดไลฟ์แล้วนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนกันต่อนะคะ เดี๋ยวค่อยพบเจอกันในไลฟ์สดครั้งหน้านะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ